อ่าผมวันนี้ผมหยิบพระแบบเหรียญเหรียญมาให้ดูนะแต่มีอีกกล่องหนึ่งนะมีอีกหลายกล่องนะแต่ยังไม่ได้ไม่ได้หยิบมานะ เป็นเหรียญเหรียญโบราณโบราณหน่อยนะครับ เป็นเหรียญโบราณโบราณนิดนึง อ่ะ เป็นเหรียญโบราณโบราณนิดนึงนะครับก็มีหลายเหรียญนะ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญแบบ อ่า เป็นเหรียญท้องถิ่นดีกว่าอ่าอย่างนี้อ่าเหรียญเหรียญอย่างนี้เดี๋ยวแนะนำให้ แบบนี้เป็นเหรียญท้องถิ่น อ่าเป็นเหรียญท้องถิ่นนะครับอยู่แถวตลาดภูแต่ว่าท่านเป็นพระปราจีนบุรีนะ อ่าหลวงพ่อชมวัดเขาสุนันทานะครับอ่าวัดเขาสุนันทาหลวงพ่อชมอังคโน อ่าอนังคโนนะครับหลวงพ่อชมอันเนี้ย เขาจะเล่นในกลุ่มลูกศิษย์ ไม่แพงไม่แพงแต่ว่าหายาก ไม่แพงแต่ว่าหายาก เนื้อไหมครับ ไม่แพงนะครับไม่แพงแต่ว่าหายากนะครับ อ่ะ อ่ะต่อไปนะอ่าผมจะค่อยๆไล่ให้ดูนะ เออเอาพระที่ได้มาใหม่ก่อนดีกว่าวันนี้ผมได้พระมาใหม่นี่ ผมได้องค์นี้มานะครับผมได้องค์นี้มา องค์นี้คือพระชัย พระชัยชินบัญชร พระชัยชินบัญชรเนื้อทองคำหลวงปู่ทิม อ่า องค์นี้เป็นพระชัยชินบัญชร นะครับ เนื้อทองคำหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้มีซ่อมมือเห็นไหมครับมือเนี่ยเขาหล่อไม่เต็มแล้วเขาซ่อมมาเห็นไหมครับ อ่าแต่เขาซ่อมเดิมนะ อ่าซ่อมเดิมแล้วเขาเฉาะแขะเฉาะมือเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม องค์นี้ เป็นพระชัยชินบัญชร เนื้อทองคำ นะครับทั้งหมดเก้าสิบห้าองค์นะครับเก้าสิบห้าองค์ นะครับนี่เก้าสิบนี่โค้ดชัดเจนนะครับอ่า โค้ดชัดมากนะครับ ครูบาริยชาติรอนิดนึงนะครับรอนิดนึงนะครับนี่เพิ่งได้มาวันนี้เลย นะครับ บางกระทิงมีไหมจริงๆแล้วผมมีเยอะนะบางกระทิงเนี่ย แต่ยังไม่ได้หยิบมานะครับอ่าแชร์ค่าตั๋วเข้าชมแล้วครับอาจารย์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับอ่ะ หลวงพ่อสุดใจวัดสิงห์เอออย่างนี้อย่างอย่างนี้หลวงพ่อสุดใจวัดสิงห์เอาวัดสิงห์นะอันนี้ก็เป็นพระท้องถิ่น นะครับเป็นพระที่ คนนอก ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับเป็นพระพื้นที่ นะครับอ่าเป็นพระพื้นที่นะครับ อ่าหลวงพ่อปลดวัดอุบลผมมีเหรอไม่มีนะ มีเหรอไม่เห็นนะ เออไม่น่ามีนะ เนี่ยผมชอบผมก็จะชอบเช่าพระแบบสไตล์เนี้ยอันเนี้ย หลวงพ่อสุดใจวัดสิงห์นะครับวัดสิงห์อ่าฝั่งธน อ่าเหรียญพวกนี้ไม่ได้มีราคาแพงนะแต่ว่าเป็นเหรียญท้องถิ่นอ่าอย่างเงี้ย อ่านี่ให้ดูอันนี้ อ่านี่คือเหรียญอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ดีกว่านะ นี่ อุปชาเหมือน อ่าหลวงอุปชาเหมือนวัดบ้านกลาง นะครับ อุปชาเหมือนวัดด้านบ้านกลางนะครับอุปชาเหมือนวัดบ้านกลาง เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญท้องถิ่น เป็นเหรียญท้องถิ่นนะครับคนไม่รู้จักนะอันนี้น่าจะทางชลบุรีนะ อ่าทางทางโนดทางชลบุรีทาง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 ภาคตะวันออกอะครับ อ่าเหรียญนี้ แพงนะในท้องถิ่นน่ะหลักแสนนะ เออ เออแพงแพงแพงอ่ะโอเค อ่านี้อันนี้หายากอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นเหรียญอ่างทอง แต่เป็นเหรียญที่หายากเพราะบล็อกเสริมเยอะมาก นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อบุญวัดสามประชุมนะครับเป็นเหรียญทางอ่างทอง นะครับ เป็นเหรียญทางอ่างทอง เป็นเหรียญหายากนะผมบอกเลยว่าเหรียญหายากนะอุปชาบุญวัด วัดสามประชุมเนี่ยเป็นเหรียญหายากเพราะส่วนมากจะเป็นบล็อกเสริม อันนี้บล็อกแรก อ่า แล้วแกะโอ้โหนี่แกะนะ เออแกะพิมพ์ได้คลาสสิกมาก อันนี้เป็นเหรียญโบราณนะ เออ เป็นเหรียญโบราณหูเชื่อมด้วยเนี่ย เออหูเชื่อม เป็นตัวตัดนะ เออเป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวตัดนะครับ อ่า น่ารักดีน่ารักดีนะครับก็ แนะนำให้อยู่แล้วกันนี่อ่าเหรียญฝั่งทนนี่ เออเออเหรียญหายากนะ ไม่ค่อยเจอนะพระครูวิสุทธิสารเถระ นะครับ อันนี้เป็น รู้สึกว่าท่านจะได้ พัดยศงาสารนะครับเหมือนเหมือนกับ เหมือนกับเอ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับอ่า เหรียญเป็นข้างเลื่อยนะ เหรียญเป็นข้างเลื่อย เหรียญเป็นข้างเลื่อยนะครับข้างเลื่อย อ่า คลาสสิกคลาสสิกเหรียญเหรียญโบราณเนี่ยคลาสสิกนะครับ นี่ผมมีเหรียญอุตรดิตถ์ยอดนิยมเลย นี่เหรียญยอดนิยมอุตรดิตถ์ นี่ นี่พ่อไซ นะครับ หลวงพ่อไซวัดอุตรดิตถ์ นะครับ อ่า หลวงพ่อไซอุตรดิตถ์นี่มีจานด้วยเห็นไหม อ่ามีจานด้วยป่ะ มีสองเหรียญนะจริงผมมีสองเหรียญ นี่สวยเชีย มีจานด้วยผมมีสองเหรียญเนี่ย นี่มีสองเหรียญนะ อ่าสองเหรียญ มีสองเหรียญ คลาสสิกคลาสสิกส่วนมากจะมีผมจะเก็บพระคลาสสิกคลาสสิกนะผมชอบพระกระไหล่เก่าๆนะจริงๆมีอีกนะเนี่ย เออนี่นี่ก็เหรียญทางอยุธยา เนี่ยเหรียญโบราณโบราณเนี่ยข้างเลื่อยเห็นปะ เนี่ยพวกนี้เวลาจริงๆมันไม่ได้แพงมากนะแต่เวลามันดู มันดูอะไรนะคือเรียกว่าดูศิลปะเหรียญได้นะครับดูธรรมชาติของพระเหรียญได้เนี่ยเห็นไหม อ่านี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมโอ้โหข้างเลื่อยอย่างนี้นะ โอ้โห วัดไลผมมีเยอะนะผมมีเยอะเลยวัดไลนี่ผมมีหลายแบบเลย นี่หลวงพ่อศรี หลวงพ่อทรง อ่า นะครับ จริงๆเยอะจริงๆพระเยอะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวใจเย็นแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะหยิบเดี๋ยวจะหยิบให้ดู เดี๋ยวจะเปิดกล่องให้ดูอีก เป็นกระบะเลยนี่ วัดไลวัดไลนี่วัดไล วัดไลเขามีหลายพิมพ์นะจริงๆแล้วอ่ะ เขามีหลายพิมพ์ นี่แต่พิมพ์เนี้ยจะเป็นรุ่นแรกนี่พิมพ์นี้ นี่พิมพ์แบบนี้เป็นรุ่นแรก นี่วัดไล นะครับ พระศรี อริยเมตไตร นะครับวัดไลนะพระศรีอริยเมตไตรวัดไล ข้างหน้าเป็นพุทธิราช อ่า นี่พุทธิราช เออนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยยุคแรกนะครับอย่างเงี้ยยุคแรกนะครับ วัดไลจะมีหลายแบบมากนะครับพระพระเยอะนะครับวัดไลเนี่ยอันนี้ เนี่ยเหรียญยุคแรกๆเนี่ยคุณดูเนี่ยคุณดูอ่ะเดี๋ยวผมสอนดูเลยดีกว่า เหรียญโบราณเนี่ย นะเหรียญโบราณเนี่ยคุณ คุณดูอันนี้นี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ เหรียญโบราณเนี่ยนะครับเหรียญโบราณเนี่ยคุณดูตรงนี้ นะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเหรียญเป็นเหรียญโบราณเนี่ย มันจะเนี่ยพวกเนี้ยคีบปิ้นพวกเนี้ยมันจะคม เห็นป่ะ เนี่ย อ่าเนี่ยเห็นไหม คีบปิ้นพวกเนี้ยมันจะคม แล้วอย่างเงี้ยเหรียญเดี๋ยวผมส่องก่อน อ่าอย่างเงี้ยเหรียญข้างกระบอกเหรียญข้างอัดกระบอกเห็นป่ะ คุณดูข้างอัดกระบอกดิ พอเหรียญพอเหรียญพวกเนี้ยข้างอัดกระบอกเนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะมีเนื้อเห็นไหม มันจะมีขอบปิ้นปิ้นขึ้นมาเห็นไหม เห็นป่ะ เออเนี่ยเห็นไหม ขอบปิ้นปิ้นขึ้นมาเห็นไหม เออ ข้างอัดกระบอกเห็นไหมครับ อ่า แล้วเหรียญมันจะคมพวกเนี้ยตัวหนังสือมันจะคม เห็นไหมครับ โอ้โห ผมคนชอบมากนะเหรียญแนวแนวนี้นะครับ อ่านี่ข้างเลื่อย นี่ก็วัดไลเหมือนกัน นี่เจ็ดศูนย์ เออนี่เจ็ดศูนย์ นี่ดูข้างเลย เหรียญเนี่ยผมบอกเลยอมตะ นิรันดร์การ อันนี้ นี่ก็เป็นข้างกระบอก อ่าหลายๆท่านยังงงข้างปั๊มข้างกระบอก ข้างเลื่อย มันแตกต่างกันตรงไหน นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปพิเศษให้ให้ดูนะครับ ข้างกระบอกเนี่ยคุณเนี่ยสังเกตง่ายๆข้างกระบอกนะครับเนี่ยข้างกระบอกนะครับเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ อ่ะสังเกตง่ายๆนะ นะครับ มันจะมีขี้ปิ้น นะครับขี้ปิ้น เนี่ยประมาณนี้ และนะครับและนะ และนะ มันจะเหลือ ขอบ ข้างใดข้างหนึ่ง เนี่ยมันจะเหลือขอบไว้ให้เรามองเห็นได้ว่า อ่าเขาอัดกระบอกมานะครับ อ่า อัดกระบอกมาเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหนี่ชัดเลย เนี่ยหลวงพ่อกันเนี่ยหลวงพ่อกันเนี่ยข้างกระบอก ปู่สุกเนี่ยข้างกระบอกนะครับ ลักษณะการดูเหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับ เหรียญแพงเหรียญถูกนะครับ มันก็จะใช้วิธีการดูเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า อย่าพยายามเข้าใจยากนะครับอย่าไปสงสัยเยอะนะครับ อ่าเขาดูเหมือนกันนะครับ อ่าเออแล้วนี่หลวงพ่อเปี่ยม อ่าให้ดูเลยดีกว่าอ่ะ นะครับ ขอบข้างไหนน่าเล่นหมดแหละครับมันอยู่ที่เราดูเป็นหรือเปล่า อันนี้จริงๆเป็นรุ่นสองนี่ปู่เปี่ยม พระสุเมธีวรคุณนะครับพระสุเมธีวรคุณนะครับอันนี้ปู่เปี่ยมเกาะหลักอันนี้จริงๆเป็นรุ่นสอง นะครับเป็นรุ่นสอง เป็นแบบเหรียญกลมนะครับ อันนี้เก็บไปก่อน นะครับอ่ะ โอเค อ่ะเหรียญนี่อ่ะผมให้ดู นี่ อันนี้นะครับอันนี้นะ อันนี้เป็นเหรียญหายาก ผมบอกเลยว่าเป็นเหรียญหายาก นะครับอ่าเหรียญหายากเนี่ยหายาก เออ นี่คือเหรียญปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เหรียญเงิน เป็นชีราชนะครับ อ่า เหรียญชีราชเหรียญเงิน นะครับนี่ชีราชเหรียญเงิน องค์เนี้ยสวย นะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้มันจะสร้างประมาณปีเจ็ดกว่าเจ็ดประมาณเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เพราะนั้นเหรียญนี้จะเป็นข้างเลื่อยเห็นไหมครับ เหรียญนี้จะเป็นข้างเลื่อยเห็นไหมครับอ่า นะครับ เหรียญนี้จะเป็นข้างเลื่อยนะครับ อ่า เนี่ยคุณดูนะ อ่า คุณดูนะครับ อ่าคุณดูนะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะถ้าสวยอย่างนี้นะ นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ถ้ามีนะ สวยๆแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้นะ รับซื้อล้านหนึ่ง โอเคป่ะ เออ ปู่บุญนะ ถ้าสวยๆอย่างนี้นะจำผมนะ อย่างนี้รับซื้อล้านหนึ่ง โอเคป่ะ อ่าอย่างนี้รับซื้อนะรับซื้อ อย่างนี้ใครมีสวยๆนะรับซื้อล้านหนึ่ง โอเคป่ะ อ่า โอเค นะครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ แอส ไซ โทน แปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด